เออนักร้องอ่ะ
มา
คนยกเป็นนักร้อง
เออ
อันดับหนึ่ง
หญิงอันดับหนึ่ง
search ใน Google ค่ะพี่เห็นเลยรู้สึกยังไงคะ
ติดโพ
รู้สึกไงบ้างคะพี่ต่าย
ตอน ตอนแรกเลย ความรู้สึกแรกเลยคือ คือรู้สึกว่าเขา ตอนนี้มันมีกระแสอะไร ทำไม ทำไมถึงแบบว่ามีเสิร์ชขึ้นมาว่าเป็นแบบนักร้องหญิงอันดับ หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ถามเพื่อน ๆ พ้องน้องพี่ใน ในทีมงานเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรา เราก็แอบงงอยู่เหมือนกัน <chuckles> แต่ แต่ว่าก็ ก็ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการที่หลาย ๆ คนให้ความสนใจ แล้วก็เสิร์ชเข้าไป จะด้วยความรู้สึกอะไรก็ตามค่ะ แต่ว่านั่นก็คือ เออ เป็นกำลังใจให้เรา เพราะว่าเราก็เป็นศิลปินมาในเส้นทางบันเทิงก็ ยี่สิบ ปีแล้วเนาะ จะด้วยที่ทุกคนตั้งใจฟังเพลงเราก็ตาม ให้เราเป็นแรงบันดาลใจ หรือว่าให้เราเป็นต้นแบบ หรืออะไรก็ตาม แต่ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เสิร์ชเข้าไปชมด้วยการให้กำลังใจ ก็ถือว่าเป็น หนึ่ง กำลังใจแล้วค่ะ
อย่างตัวพี่ต่ายเองถือว่าครองใจแฟนคนลูกทุ่งมานานหลายปีเลยแบบเป็นอันดับหนึ่งมานานหลายปีเลยพี่ต่ายเขาเรียกว่าเรา
ตำนาน
คำวอร์ดเป็น
อ่าเป็นแบบ
อ่ะเป็นตำนานก็ได้
ตำนานแล้วแม่
ใช่
<chuckles> อา จะบอกว่ายังไงดีอะ <chuckles> เรียก เรียกได้ว่าขอบคุณกับ กับ กับเส้นทาง ยี่สิบ ปีค่ะว่า วันนี้เรา เราได้อะไรกับ กับเส้นทาง แต่อยาก อยากจะบอกว่า เราไม่ได้แค่เดินตามความฝันเนาะ จะเรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ เป็นตำนานให้กับชีวิตของตัวเองก็ว่าได้ เพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงที่เราอยู่ อยู่กับเส้นทางนี้จริง ๆ เราก็เป็นนักร้องในวงการจริง ๆ นะคะ แล้วก็คำต่าง ๆ ที่ทุกคนจะบัญญัติขึ้นมาอะไรก็ตาม แต่ว่า แต่ก็มองว่านี่ นี่ นี่คือกำลังใจของทุกคนในการที่จะสื่อสารที่แตกต่างกันนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ยิ่งคอยตอกย้ำให้เราว่า ยี่สิบ ปีที่เราสู้มา เราไม่ได้เสียหลายอะไรเลยที่เรา เราอดทน แล้วเราต่อสู้ แล้วเราก็บากบั่นกับมัน แล้วเราก็ตั้งใจกับทุกอย่างที่โอกาสที่เข้ามาในชีวิตของเรา วันนี้ดีใจมากนะคะที่ทุ่มเททุกวินาทีที่ได้มีโอกาสได้เป็นศิลปิน ก็ดีใจมากที่ทุกคนยังอยู่ร่วมเส้นทาง ยี่สิบ ปีกับต่าย อรทัยมาโดยตลอดค่ะ
พี่ต่ายค่ะมีสิ่งไหนที่ทำให้รู้สึกว่าเราอยู่กับได้ขนาดนี้เป็นตำนานขนาดนี้
อ่าอยู่อยู่มาเส้นทางยี่สิบปีอ่ะ
ใช่เส้นทางยี่สิบปีเพราะไม่ง่ายเลยนะคะ ที่จะแบบมีนักร้องหญิงที่อยู่ได้นานขนาดนี้
อ๋อ โอ้โฮ อะไรบ้างใช่ไหมคะ ที่ทำให้อยู่มาได้จน ยี่สิบ ปี จริง ๆ เป็นสิ่งหนึ่งที่ย้อนกลับไปมองพี่ ๆ ศิลปินคนอื่น ๆ ในค่าย เอาแค่ว่าในค่ายนะคะ อย่าง อย่างรุ่นใหญ่ อย่างพี่เบิร์ด อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่ก๊อต อย่างเงี้ยค่ะ พี่นางสิริพร หรือว่าพี่ไมค์ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เห็นการใช้ชีวิต คือความ เอาความเป็นจริงเนาะ เอาความเป็นจริงที่ทุกคนคือ คือร้องเพลงออกมาจากใจ เราสัมผัสได้ว่าทุกคน เป็นต้นแบบให้เราเป็นครูให้เรามาโดยตลอด เราก็จะเฝ้ามองพี่ๆมาเราเราไม่ได้แค่ติดตามผลงานของพี่ๆเขาด้วยนะคะ พอได้มาอยู่ค่ายเดียวกัน เราก็รู้สึกว่า เออ พี่ๆทุกคนทำยังไงนะถึงอยู่มานานกว่าเราอีก
อืม
คือบางคนมาถามต่ายว่าเออเราอยู่มา ยี่สิบ ปีอะคือบางทีต่ายก็เพิ่งตามมาตามหลังนะคะ เราอาจจะเราอาจจะยังเป็นน้องใหม่อยู่ ยังมีอีกหลายเรื่องที่ต่ายก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันว่าหลังจาก ยี่สิบ ปีนี้ไป เราจะยังอยู่ตรงนี้ได้ไหมเหมือนพี่ๆเขาหรือเปล่า ซึ่งอยากจะบอกว่าคนอื่นๆก็เป็นตำนานให้กับต่ายเหมือนกัน ต่ายเองก็เป็นน้องคนหนึ่งที่เดินตามมาด้วยที่ทุกคนเป็นต้นแบบให้กับเราค่ะ ก็ดีใจมากสำหรับเส้นทางในวันนี้ค่ะ
แต่น้องๆที่ตามหลังมาก็แบบว่าก็ยกพี่ต่ายเป็นไอดอลของเรา
คิดว่าในวันนี้
ขอบคุณนะคะ คือจริงๆก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่นอกจากฟังเพลงแล้ว ก็ยกให้พี่ต่ายเป็นเป็นเป็นต้นแบบนะคะ เป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจ ดีใจมากนะคะ ที่วันนี้ต่ายไม่ได้แค่ร้องเพลงออกไปให้ทุกคนได้ฟังมีความไพเราะและมีความสุขนะคะ แต่ว่าบทเพลงแล้วก็เส้นทางชีวิตที่บางคนอาจจะได้ฟังบทสัมภาษณ์ มันอาจจะไป เอ่อ อาจจะไปโดนความรู้สึกของใครบางคนที่อยากจะให้ลุกขึ้นมาต่อสู้ แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ดี หรือทำในสิ่งที่ต่ายเคยทำแล้วเราทำได้เราประสบความสำเร็จ น้องๆก็อยากจะมองว่าอยากจะลองทำเหมือนพี่ต่ายบ้าง อันนี้แอบรู้สึกดีใจมาก แล้วก็ขอบคุณที่หลายๆคนกลับมาเล่าให้พี่ต่ายฟังด้วยนะคะ ว่าหนูเรียนจบเพราะพี่นะ หนูมีงานทำ ที่ดีเพราะพี่ อ่าหนูจากจากการที่หนูหรือผมเป็นคนที่ไม่เอาไหน ก็ได้เรียนรู้เส้นทางของพี่ต่าย แล้วก็นำไปเป็นต้นแบบ จนเขาก็สามารถที่จะ ก้าวข้ามอะไรบางอย่างนะคะ จากที่เป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจทำอะไร ก็ มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาภูมิใจได้ในความเป็นต้นแบบของเราก็ดีใจมากค่ะ
ในวงการลูกทุ่งนี้อะค่ะพี่พี่ต่ายก็มีเห็นหลายๆครั้งที่แบบมีการปรับเปลี่ยนล่าสุดก็คือมาเต้นมาโชว์มีโชว์โชว์สเต็ปมากขึ้นคิดว่าสิ่งนี้คือการปรับตัวที่จะอยู่ในวงการลูกทุ่งต่อไปได้อีกนานๆเกี่ยวข้องกันไหมครับ
เกี่ยวไหมใช่ไหมคะที่มีการอ่าปรับเปลี่ยนในในในเรื่องของการร้องเพลงเกี่ยว
แนวเพลงนิดนึงแบบว่าเราก็แบบออกสเต็ป
เกี่ยวใช่ไหมคะ
เกี่ยวค่ะ
โชว์
เกี่ยวค่ะ เกี่ยวมากๆอุ๊ยพูดมาแล้วขนลุกเกี่ยวเกี่ยวมากๆค่ะ อ่า คือคือพยายามที่จะทำลายกำแพงตรงนี้มันมานานหลายปีมากนะคะ จริงๆถ้าหลายๆคนได้ได้ติดตามเพลงของต่ายจะเห็นว่า มันจะมีอยู่เพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าผู้บ่าวนินจา ซึ่งตอนนั้นคือความตั้งคิดว่าเป็นความตั้งใจของครูสลานะคะ ว่าอยากจะให้มีมีมีภาพที่เปลี่ยน เพราะว่าต่ายเองก็คือร้องเพลงช้ามาตลอดแล้วทุกคนเป็นภาพจำไปแล้วจริงๆ
เป็นภาพจำไปแล้ว
แล้วเราก็รู้สึกว่า เราก็ถนัด แล้วเรารู้สึกมั่นใจที่จะร้องเพลงช้าอยู่แล้วนะคะ แต่ แต่ว่าเพลงนั้นน่ะ มันอาจจะด้วยอะไรไม่รู้ ด้วยกำแพง ด้วยความไม่กล้า ด้วยความที่ ที่ ที่เรามีประสบการณ์น้อย แล้วก็มีเวลาในการซ้อมน้อยมาก ๆ มันทำให้ไม่กล้าที่จะกลับไปดูมิวสิกวิดีโอของตัวเองเลย จนบัดนี้แล้วนะคะ แต่ แต่ว่าพอครั้งนี้ครูสลาให้โจทย์มาว่าจะต้องเต้น ตอนแรกคือจะร้องเพลงเนี้ยเราไม่ได้ติดเลย เพราะว่าเราตั้งใจร้องเพลงอยู่แล้ว คิดว่าในห้องอัดเราไม่น่าจะมีปัญหา ก็คิดครูบา ครูบาอาจารย์นำพาเราให้ ให้ร้องเพลงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แน่นอนอยู่แล้ว ในศักยภาพที่เรามี แต่ว่าพอมาถึงเรื่องของการเต้นคือเอาอีกแล้ว <laughs> คือตั้งคำถาม แล้วว่าวันนี้ยังไม่ได้มีโอกาสถามคุณครูเลยเหมือนกันนะคะ ว่าคิดอะไรอยู่ แต่คิดว่าครูก็ ก็น่าจะอยาก อยาก อยากให้มันมีภาพเปลี่ยน แล้วก็อยากจะให้หน้าเวทีอ่ะ มัน มันมีอะไรที่มันดู ดูเปลี่ยนแปลงไป ไม่ใช่เพียงแค่ อ่า มีพาร์ทวัฒนธรรมที่เป็นเรื่องของการฟ้อนรำ แล้วก็มา มาเป็นเรื่องของเพลงช้า เพลงดังเพลงฮิต เรามีมาหมดแล้ว ใช่ค่ะ ก็เพลงนี้ก็ต้องขอบคุณที่หลายๆคนคือชื่นชมเข้ามา ถึงแม้ว่าเรา เราได้ฟังคำคอมเมนต์นี้อะไรเราก็จะเขินทุกที แล้วก็เวลาคนขอมาหน้าเวทีให้เราเต้น เราก็ยัง ยังติดความ ความเขินอายอยู่ แต่ว่าก็ทำได้เต็มที่ วันนี้คิดว่าทลายกำแพงอะไรบางอย่างไปประมาณนึงแล้วค่ะ
แล้วในอนาคตจะแบบคุณสลาจะเซอร์ไพรส์แบบแต่งเร็วให้เต้นเออจะมีอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อีกไหมอีก อย่างต่อเนื่อง
ไม่ทราบเลยค่ะ <laughs> ไม่
<laughs>
ไม่ทราบจริงๆค่ะ เอ่อ ใน ในแต่ละเพลง ในแต่ละซิงเกิลนะคะ แล้วก็เป็นอัลบั้มเนี่ยจะเป็น เป็น เป็นการมองภาพรวมของโปรดิวเซอร์เนาะ
ค่ะ
อย่างเพลงเร็วนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่เองก็ ก็ไม่ได้ถูกส่งข่าวก่อนล่วงหน้าว่าจะมีเพลงเร็วให้ ให้เต้น ซึ่งก็พอได้รับโจทย์มาแล้วก็ทำให้เต็มที่ ใช่ค่ะ ซึ่ง ซึ่งวันนี้ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องพัฒนาตัวเองเหมือนกันค่ะ
พี่ต่ายรู้สึกว่าการอยู่ในวงการ ยี่สิบ ปีมีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำบ้าง
อืม
ที่แบบที่จะอยากโชว์ให้แฟนๆได้เห็นมีอะไรที่แบบเราอยากจะเซอร์ไพรส์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องการเต้นนี่แหละค่ะ <laughs> จริงๆน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เซอร์ไพรส์กับหลายๆคนด้วยนะคะ เซอร์ไพรส์กับตัวเองด้วยนะคะ คนอื่นๆถ้าเพลงหนึ่งอาจจะซ้อมแค่วันเดียว แล้วเขา เขาก็น่าจะถ่ายมิวสิกวิดีโอได้แล้วอะ แต่ของต่ายคือ อ่า ต่อท่าอยู่สองวัน แล้วเราก็ไปซ้อมอีกประมาณ ยี่สิบ เกือบ สามสิบ วัน แล้วเรากลับมาถ่ายเพลงนี้คือมัน มันที่คิดว่ามันที่สุดในชีวิตของตัวเองแล้วค่ะ ใช่
แต่ก็ยังมี moment น่ารักต่ายสอนให้ฝ่ายเต้นด้วยเหมือนกันใช่ไหม
อ่า ก็ ก็พยายาม พยายามจะสอนถ้ามีโอกาสค่ะ เพราะว่าคิดว่า อ่า ถ้าเรา ถ้า ถ้าเราสอนเขาได้แล้ว เราก็จะทบทวนท่าตัวเองได้ ได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเองก็จะจำได้ขึ้น แล้วก็จะรู้สึกแบบมั่นใจมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ตาค่ะขออนุญาตถามนะคะเห็นว่าไปมูพระแม่รัศมีเออ
ล่าสุด ร้อยพระแม่รัศมี
อ๋อ
มาใช่ไหมคะ
ตามกระแส
อุ๊ย
อ๋อ
ไอ
กระแสไว
ไปดู
โชว์เขารัศมี
<chuckles> อ่า เมื่อ เมื่อวานค่ะ เมื่อวานเพิ่งได้มีโอกาสไปนะคะ ซึ่งเป็น เป็นครั้งแรกที่ต่ายไปไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีนะคะ แต่ว่า อ่า องค์พระพรหมที่อยู่ ที่อยู่ตรง ตรงนั้นน่ะ ต่ายไปไหว้อยู่เรื่อย ๆ นะคะ แต่ว่าห่างหายไปหลายปีแล้ว แต่คราวเนี้ยทั้งต่ายและทีมงานก็เรามีอะไรหลายอย่างที่ ที่ทำด้วยค่ะ ไม่ ไม่ได้ถึงขนาดว่ามู แต่ว่าตั้งใจไป ไปขอพรเลยจริง ๆ ขอพรว่า ห ให้สิ่ง สิ่งที่ลูกทำ อ่า ทำให้เราแบบมีจิตใจที่มุ่งมั่น แล้วก็เดินไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ให้ ให้ได้มาก แล้วก็อย่าได้มีอะไรที่เป็นอุปสรรค ขอให้ราบรื่นทุกอย่าง ก็จะขอประมาณนี้ค่ะ
ไม่ได้ขอเรื่องความรักเนาะ
อย่างเช่น
เพราะมันอยู่ในช่วงที่คนขอความ
ใช่
ขอขอความรัก
รักกันคะพี่ต่ายช่วงนี้
จริง
ใช่
ใช่
เป็นกระแสมาก
ผู้ชายลักษณะแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ขอพระแม่ลักษมี
อ๋อ
แม่ถือ reference ไปไปบ้างไหม
ประทานให้หน่อยอะไร
ไม่ได้ขอเลย เอาจริง ๆ ค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้พูดถึง ไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องของความรักเลย งานล้วน ๆ ค่ะ งานล้วน ๆ แล้วก็ครอบครัว หน้าที่การงาน การทำงานล้วน ๆ
เพราะหลายคนเห็นคลิปพี่ต่ายแล้วแซวว่าพี่ต่ายได้ถือเล็บหรือเปล่าว่าไปขอคู่อาจจะได้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างงี้ไหมคะพี่ต่ายกระแสมันมาช่วงนี้
ขอรูปคนที่ชอบเอาไปขอพระแม่ลักษมี
<laughs> ไม่มีไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะ
ไม่ได้ถือไปค่ะ ไม่ได้ ถือไป
สยบข่าวลือเนาะแม่เนาะ ไม่ได้ขอใช่ไหม?
อุ๊ย ลืออย่างงั้นด้วยเหรอ <laughs> ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ถือรูปใครไป แล้วก็ไม่ได้ขออะไรพิเศษแบบนั้น ขอ ขอเรื่องงานค่ะ
อย่างตัวพี่ต่ายเองนับถือแม่ลักษมียังไงบ้าง คือแบบรู้จัก
อ่า จริ จริง ๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน ในบ้านเราเนาะ ก็ ก็ศักดิ์สิทธิ์ทุกที่นะคะ แต่ว่าเอา เอาเป็นว่าใน ในแต่ละจังหวะ แล้วก็โอกาสของต่ายมากกว่าว่า จังหวะนี้เรา เราตั้งใจที่อยากจะไปขอพร แล้วเราอยู่ตรงไหนของประเทศไทย แล้วก็ตรงนั้นคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้าง ซึ่งวันที่น้อง ๆ ทีมงานชวนนะคะ ต่ายก็อยู่กรุงเทพพอดี เราก็ อะ ช่วงนี้เราว่าง เรา เราไปขอกันดีกว่าเนาะ จะได้รู้สึกสบายใจ เพราะว่า อ่า แม้แต่ว่าเรื่องเพลง เรื่องการทำโชว์ หรือว่าเรื่องทำธุรกิจอะไรก็ตาม แน่นอนปลายทางเรามีความตั้งใจ เราก็อยากจะไปถึงเป้าหมายก็จริง แต่ว่าความกังวลน่ะมันจะเกิดขึ้นใน ใน ในทุกหน้าที่ ในทุกอาชีพอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าไปสักหน่อย เราขอพรจากพ่อจากแม่ เราขอพรจากครูบาอาจารย์ หรือจากเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่มีประสบการณ์ เรา เรา เราขอแล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เออ เราได้เป็นสิ่งหนึ่งที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ เราก็ไปสักหน่อย พอไปแล้วเราก็รู้สึกสบายใจ
เห็นว่าขอเรื่องธุรกิจด้วย พูดถึง resort หน่อยค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ นาไทยนาต่าย
อา ตอนนี้มีทำธุรกิจอยู่ สอง อย่างนะคะ
ค่ะ
พร้อมกันเลยตั้งแต่โควิดมานะคะ อ่า ที่หลายคนเห็นภาพนะคะ ตาม Social ก็จะเป็นนาไทยนาต่ายนะคะ ซึ่งก็เป็นสไตล์แคมปิง แล้วก็มีคาเฟเล็ก ๆ นะคะ ทุกคนก็สามารถไปเจอะเจอกันได้ที่จังหวัดนครนายกนะคะ ใช้ชื่อว่านาไทยนาต่ายค่ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ไหน ถ้าต่ายไม่มีงานจ้างนะคะ เราก็จะ อ่า โพสต์โพรโมตให้ทุกคนได้ไปเจอกันเสาร์อาทิตย์นั้น ๆ แต่เอก็จะต้อนรับทุกคนตลอดทั้งวันเลยนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งธุรกิจ ตอนนี้ก็ทำแชมพูปิดผมขาว ก็สามารถ เอ่อ ไปอุดหนุนกันได้นะคะ แต่ก็โพสต์ตาม Social ให้ทุกคนได้รับทราบ
ก่อนหน้านี้พี่เคยบอกว่ามี อ่ เรื่องคนที่เข้ามาพักอะค่ะ มันมีการเสียหายอะไรต่าง ๆ มากขึ้น จะต้องมีมาตรการในการควบคุมในการคนเข้ามาพักที่พักของเรา
อืม
ตอนนี้ออกเป็นมาตรการอะไรบ้างคะพี่ต่าย
ค่ะ เอ่อ จริง ๆ กฎของที่พักใน ในหลาย ๆ ที่เนาะ ก็จะมี มี มีคล้าย ๆ กัน
ค่ะ
นะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะ มัน มันเป็นพื้นที่ที่เราอยู่ร่วมกับชุมชนด้วยนะคะ รอบข้างเราก็อยู่กันไม่ได้ไกลมากนะคะอาจจะมี
ค่ะ
resort อื่น ๆ ที่อยู่ใกล้เรา แล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านที่เขาอยู่มานานแล้วนะคะ อันดับแรกเลยทั้งทีมงานเราด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคนที่ไปพักเราก็จะ อ่า ตั้งกฎขึ้นมาว่าห้ามส่งเสียงดัง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ หรือว่าถ้าจะฟังเพลงในการที่เรา เอ่อ พอไปมันก็ธรรมดาเนาะ เราไปพักผ่อนเราก็อยากฟังเพลง
ค่ะ
เราก็อยากรีแลกซ์ให้เต็มที่ ใช้เสียงได้นะคะ เปิดฟังเพลงได้ก็จะกำหนดว่าไม่เกิน สี่ ทุ่ม เราจะต้องงดใช้เสียงร่วมกัน แล้วก็ อ่า เราก็จะมีกฎอื่น ๆ ในนั้นการรักษาความปลอดภัยของทีมงานของเรานะคะ เราก็จะมี มีกล้องวงจรปิด
อืม
นะคะ ทีมงานของเราจะอยู่ทุกจุดเลย ซึ่งก็จะพักร่วมกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ ที่ไปพักที่นั่นนะคะ แล้วก็เราก็จะมีสายตรวจที่คอยตรวจอยู่เกือบตลอดเวลานะคะ ซึ่งก็มาดูแลตลอดทุกวัน
อืม
อันเนี้ยเราก็ เราก็คิดว่าเราก็ อ่า ให้ ให้ความมั่นใจกับทุกคนได้ประมาณหนึ่งค่ะ
ก็แปลว่าตอนนี้คนที่เข้ามาพักก็ให้ความร่วมมืออย่างดี ปัญหาลดน้อยลงถูกไหมคะพี่ต่าย
เอ่อ จริง ๆ เท่าที่มีเนี่ยคือน้อยมากนะคะ น้อยมาก ๆ เลยที่ ที่แฟน ๆ ไป ไปพัก เรายังไม่ได้เจอปัญหาที่มันใหญ่มาก ๆ อย่างเช่น แบบของหาย
อืม
เอ่อ โทรทัศน์ พัดลม หรือว่าแอร์ หรือตู้เย็น หรืออะไร ไม่ ไม่ ไม่มี คือแฟน ๆ ไปพักคือน่ารักมาก ลูกค้าทุกคนไปพักคือน่ารักมาก
อืม
น่ารักมาก ๆ นะคะ มีนิด ๆ หน่อย ๆ ที่อาจจะแบบ เอ่อ เป็นไปกันหลาย ๆ คน อาจจะมีแบบเด็กเล็กเด็กน้อย อย่างเงี้ยค่ะ มีบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดไปรบกวนเต็นท์อื่น ๆ
ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณ
ได้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
<unintelligible> พี่ต่ายคะ กล้องนี้หน่อยนะคะ
เอ